ตึกถล่มตรงข้ามข้างๆตึกแดง เมื่อกี้สั่นไหวเลยเหมือนแผ่นดินไหวอ่ะ แผ่นดินไหวแล้วตึกก็ถล่มเลย โอ้โหคนเจ็บเยอะแน่เลย นี่พี่ไปเอารถก่อนนะ
ตึกข้างบนมันสูงไง แผ่นดินไหวนะครับน้ำกระจายลงมาจากสระว่ายน้ำด้านบนเลยครับ โหไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ เป็นแผ่นดินไหวครั้งที่นานที่สุดเท่าที่เราเคยรู้สึกได้ในชีวิต กรุงเทพมหานคร